ครับสวัสดี กันอีกครั้งนะครับ วันนี้วินดี้ก็มีความสนใจในเรื่อง การใช้พลังงานทดแทนนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ พลังงานไฟฟ้านะครับ ใช้พลังงานสะอาดนะครับ ครับก็มาศึกษาเรื่องการตะบันน้ำนะครับ การตะบันน้ำนี่ใช้แรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ ในการที่จะ ให้น้ำไหลเข้าตรงนี้นะครับ ไหลเข้าจากทางนี้อาจจะไหลจากที่สูงลงที่ต่ำ อีกจุดหนึ่งที่วินดี้อยากจะทำนะครับ ก็ อาจจะเป็นคู่ถังนะครับ ที่มีความ ใหญ่นิดนึงนะครับ เอาไปถ่วง เอาเครื่องตรงนี้นะครับ เครื่องตะบันน้ำเนี่ยเอาไปถ่วง อยู่กลางบ่อนะครับ กดลงไปใช้หินในการดึงคู่ถังใหญ่นะครับ ลงไปแล้วก็เอาเครื่องตัวนี้อยู่ในคู่ถัง ใช้แรงกดของน้ำจากภายนอกนะครับ แรงกดของน้ำจากภายนอก เปิดรูให้น้ำเข้าตรงนี้นะครับ เห็นในคลิปที่วินดี้นั่งดูก็เห็นหลายท่าน ไปใช้ปั๊มน้ำนะครับ ที่ เอาไฟมาจากแผงโซลาร์เซลล์อันนี้ก็ยัง ต้องลงทุนซื้อแผงโซลาร์เซลล์กับปั๊มนะครับ อีกจุดหนึ่งที่วินดี้จะแก้ไขก็คือคิดว่าจะทำนะครับ น่าจะศึกษาต่อคือเอา คู่ถังนะครับ คู่ถังที่มีใหญ่นิดนึงนะครับ ก็เจาะรูข้างนะครับ วัดดูว่าแรงกด แรงน้ำที่จะเข้าด้านขอบบนหรือขอบล่าง ถ้าขอบล่างเนี่ยขอบล่างของคู่ถังใหญ่นะครับ ซึ่งถ่วงด้วยหินให้จมลงไปในน้ำ สัก3 ใน 4 ส่วนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ให้ โผล่พ้นขอบคู่ถังออกมาไม่ให้คู่ถังจมน้ำนะครับ ให้น้ำรั่วออกมาข้างนอกคู่ถังนะครับ ลงในบ่ออีกเหมือนเดิมนะครับ จุดที่น้ำกำลังกระฉอกออกจากตรงนี้นะครับ ต่อไปนี้จะมา อธิบายหลักการทำงานนะครับ ในเมื่อน้ำจากคู่ถังหรือน้ำจากแรงโน้มถ่วงของโลกที่ไหลเข้ามานะครับ อาจจะไปรับน้ำจาก แม่น้ำที่อยู่สูงมีระดับสูงก็ต่อเข้าท่อมาเข้าตรงนี้นะครับที่มีแรงดันน้ำ พอประมาณนะครับ มาเข้าตรงนี้นะครับ มีแรงน้ำแรงดันน้ำเข้ามาตรงนี้นะครับ น้ำวิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับ ในท่อนี่ครับ วิ่งเข้ามา ตรงนี้คือลิ้นนะครับ ลิ้นเปิดปิดนั่นเอง ลิ้นเนี่ยอาจจะมีสองแบบแบบยกขึ้นยกลง ยกขึ้นยกลงที่เป็นวงกลมนั่นก็ได้ ลิ้นแบบไอ้กระดกขึ้นกระดกลงนี่ก็ได้ กระดกขึ้นกระดกลงอย่างเงี้ยนะครับ เคสตรงนี้ครับเข้ามาน้ำเข้ามาตรงนี้นะครับ ลิ้นตรงนี้จะเป็นมีในที่ เปิดแล้วก็ปิด เปิดแล้วก็ปิดนะครับ ในท่อนะครับ โอเค ตรงนี้ก็คือน้ำเข้ามาตรงนี้นะครับ เข้ามาตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย วิ่งเข้ามาตรงนี้ก่อนนะครับ วิ่งเข้ามาตรงนี้ วิ่งเข้ามา วิ่งเข้ามา เจอข้องอนะครับ ข้องอ แล้วก็วิ่งขึ้นมาครับ น้ำวิ่งขึ้นมา วิ่งขึ้นมา วิ่งขึ้นไป โอเค วิ่งไปทางไหน วิ่งไปซ้าย ไปเจอท่อที่ขึ้นที่สูงนะครับ อาจจะ10 เท่าของปั๊มตัวนี้ที่เขาการันตีไว้นะครับ ที่ดูในคลิปของ YouTube นะครับ ขึ้นที่สูงมันไปไม่ได้นะครับ มันขึ้นไปสู้กับอากาศในปั๊มตรงนี้นะครับ ที่เขาเรียกว่า airway นะครับ where นี่คือวินดี้เข้าใจว่า เป็นสถานที่เป็นแหล่งที่ที่พักของอากาศนั่นเองนะครับ airway เนี่ย อันนี้อากาศอยู่ในกระบอกเนี่ยถ้าทำใหญ่แรงดันก็จะมากนะครับ ดันขึ้นมานะครับแล้วดันน้ำดันขึ้นมาได้ก็ว่าโอ้ยดันขึ้นไปดันขึ้นไปเรื่อยๆแรงดันข้างนอกกับข้างในนะครับ ข้างนอกที่ดันน้ำมาเนี่ย กับข้างในสู้กันนะครับ สู้กัน ขึ้นไปดันขึ้นไปดันขึ้นไปก็อากาศไม่มีที่อยู่ครับทำไง ถีบตัวเองดันตัวเองลงมาครับผลักกลับลงมา คราวนี้น้ำสู้กับอากาศ <laughs> น้ำสู้กับดันย้อนกลับลงมา ย้อนกลับมาทำอะไรครับ ลงมา ลิ้นตรงนี้ปิดครับ ปิดลง ปิดลงน้ำไม่มีที่ไปครับทำไง ไปออกตรงนี้ครับ ออกไปข้างบนครับ ดันไปทางนี้ครับเพราะว่าขึ้นไปข้างบนก็ อากาศสู้อยู่นะครับ อากาศสู้กับน้ำอยู่นะครับ จังหวะที่ไปแล้วนะครับ ไปแล้วจังหวะแรกปุ๊บพออันนี้ปิดนะครับ ปิด ปิดนะครับ ดันลงมาลิ้นปิดครับ ลิ้นปิด ลิ้นปิด พอลิ้นปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยน้ำนี่ยังดันมาต่อเนื่องนะครับ ดันนี้ยังเข้าต่อเนื่อง พอดันอีกมาอีกโอ้ดันมาอีก ไป ยังส่งไปขึ้นไปจังหวะแบบเดิมนะครับ ขึ้นไป จังหวะแบบเดิม จังหวะเดิมข้างบนนะครับ ตรงนี้ จังหวะที่น้ำยังไหลนะครับ อันนี้เปิดนะครับ เปิดน้ำก็จะออกมา อันนี้เปิดคือเอียงลงข้างล่าง เฉียงลงข้างล่างอย่างนี้ เปิด ปิด เปิด ปิด เปิดลิ้นตรงนี้ ลิ้นตรงนี้นะครับ พอเปิดนะครับ พอเปิดนะครับ น้ำก็จะออกมา น้ำจังหวะมันเปิดเนี่ยมันเอียงลงอย่างนี้ มันเฉียงลงอย่างนี้ น้ำก็จะออกมา น้ำจะออกมา พอเกิดจุด กระแทกตรงนั้นกระแทกน้ำกลับมาก่อนนะครับน้ำสองที่นี้ชนกันนะครับชนกัน ก็มาจะมาปิดตรงนี้ครับปิดตรงนี้ปิดก็คือจะยก จะ เปิดปิดเปิดปิด ขึ้นมากระแทกตรงนี้ปิดปั๊บ น้ำที่ไหลกลับมากับน้ำที่เข้ามาใหม่ มาสู้กันนะตรงนี้ก็ทำให้ตรงนี้ปิดปุ๊บ ปิดปุ๊บ ปิดแล้วนะครับปิดแล้วเกิดอะไรขึ้นน้ำ ที่มาไหลเข้ากับน้ำที่ไหลย้อนออกมาไปไหนครับวิ่งไปใหม่ ไปเปิดลิ้นตัวนี้อีกทีจังหวะที่สอง ดันไปสู้อากาศใหม่ครับไปสู้อากาศใหม่เกิดจุดควบแน่นนะครับ สู้กันสู้กันสู้กันเอ้ยน้ำอากาศไม่มีที่อยู่แล้ว น้ำขึ้นมาอากาศไม่มีที่อยู่อากาศสู้ ชนะดันย้อนกลับลงมาครับย้อนกลับลงมา ย้อนกลับมา ย้อนกลับมาปั๊บปิดปังครับปิดลิ้นนี้ปิดครับ ปิดปุ๊บ น้ำไม่มีที่อยู่ น้ำไม่มีที่ไป ออกครับออกทางนี้ครับออกทางนี้ครับทางไหนทางนี้คือดันขึ้นที่สูงนะครับเห็นก็บอกว่า10เท่าของ 10เท่าของ ความสูงนะครับ <laughs> ความสูงจากตำแหน่งที่ทำนะครับ ประมาณนั้นนะครับก็ว่าตามเขาไปก่อนคราวนี้ น้ำไปแล้วนะครับพอน้ำไป แรงดันตรงนี้ทำให้ปิดแล้วครับ ตรงจังหวะนี้ปิดนะฮะปิดนะ น้ำเข้ามาครับน้ำเข้ามา ดันเข้ามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บจังหวะปิดเอ้ยไปไม่ได้เว้ยออกมาตอนนี้ย้อนกลับมา ย้อนกลับมา ย้อนกลับมาปุ๊บมาสู้กันกับตอนนี้ ก็ตอนนี้ก็ปิด จังหวะที่น้ำไหลไปตอนนี้จะเปิดนะครับเปิดเนี่ยเปิดเอาอากาศ เปิดเอาอากาศเข้ามา เป็นจังหวะนิดนึง เอาอากาศ นั้นเข้ามาอากาศก็คงไม่ได้ไปไหนแล้วครับ อากาศมาแค่นี้ ก็ถีบ ดันน้ำดันลิ้นนี่ขึ้นไปปิดอีกทีหนึ่ง อากาศก็ออกนะครับ เปิดปิดเปิดปิดอย่างเงี้ย จังหวะมันก็จังหวะนี้เปิด เปิดปุ๊บ น้ำก็ขึ้นไปก็เข้าไปจังหวะที่สองที่สามที่สี่ไปเรื่อย มันก็เปิด ไปดันไปสู้กันใหม่ก็อันนี้ก็ปิดน้ำออกไปนู่นนะครับน้ำขึ้นไปนู่นน้ำขึ้นไปที่สูงนะครับ ไปที่สูงเสร็จปุ๊บอันนี้ปิดแล้วนะครับปิดแล้วนะครับน้ำมาใหม่นะครับน้ำมาใหม่ไปเจอน้ำประตูปิด เจอ <laughs> ประตูปิดน้ำตีกลับมาครับตีกลับมามาสู้กันใหม่ ตีกลับมาไม่สู้กันกับน้ำที่เข้ามาย้อนกลับมาแล้วก็เข้ามาใหม่มาชนกันตรงนี้ชนกันขึ้นไปปิดครับ ปิดจังหวะเปิดแล้วก็ปิดพอปิดไม่มีที่ไปก็ รวมตัวกันไปครับรวมตัวกันวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปเปิดครับเปิดก็ไปสู้กับอากาศใหม่ <laughs> ดัน ไอ้น้ำเนี่ยก็นายก็ยกระดับขึ้นมายกระดับมาสู้อากาศไม่มีที่อยู่ครับควบแน่นควบแน่นขึ้นดันปังกลับลงมาดันปังกลับลงมา ปังกลับลงมาไปไหนอาจจะไปทางนี้ด้วยแล้วก็มาเจอมาปิดประตูครับปิดประตู ปิดประตู อากาศกับน้ำสู้กันตรงนี้ ผลพอได้คือ น้ำอากาศนะครับมาสู้กันตรงนี้ น้ำเดินทางมาสู้กับอากาศตรงนี้ ไปไหนไม่ได้วิ่งขึ้นที่สูงครับ <laughs> ก็วนอยู่อย่างนี้ครับ บางท่านนะครับเอาจังหวะที่มันเปิดมันปิดเนี่ยลิ้นระบายน้ำเนี่ยนะ มันเปิดมันปิดเนี่ย จังหวะที่มัน เปิดนะมันเปิดปุ๊บ นะระดับน้ำจะลดลงใช่ไหมจังหวะมันปิดเนี่ยปุ๊บเนี่ยน้ำที่อยู่ตรงนี้เนี่ยส่วนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ มันจะ จังหวะที่มันปิดน้ำกระฉอกปังเนี่ยนะ เขาทำตรงนี้เจาะให้เป็นรูนะครับเป็นน้ำพุย่อยๆนะครับ น้ำพุกระจาย เป็นการ ฟอกน้ำเป็นการบำบัดน้ำไปในตัวครับตรงนี้ ถ้าอยู่ในกลางน้ำอย่างวิธีคิดที่จะทำก็คือต่อให้ออกมานอกคูถังกลางน้ำนะครับ มันจะ กระจาย นะครับ กระจายทำให้เกิดน้ำพุสวยงามนะครับเล็กๆตรงนี้นะครับ ปังทีหนึ่งก็สวยนะครับ แรงอัดตรงนี้จังหวะเปิดปิดเนี่ยนะปิดปุ๊บในน้ำที่อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงเนี้ย พุ่งกระจาย ปิดปุ๊บเนี่ยกระดันน้ำแรงดันมันปิดขึ้นมาเร็วนะน้ำนี่กระจายเลยนะครับปุ๊บ ปักทีหนึ่งปักทีหนึ่งมันเป็นอย่างนี้นะ ปัก ปัก ปักเนี่ยเป็นจังหวะของมันเลยปัก ปักอยู่อย่างเงี้ยจังหวะน้ำที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะข้างบนเนี่ย ปักขึ้นไปนะเกิดน้ำพุ เล็กๆนะครับสวยงาม นะครับ นี่ก็เป็นหลักการของ น้ำ กับอากาศสู้กัน แย่งที่อยู่นั่นเองนะครับแย่งที่อยู่ น้ำไปสู้กับอากาศนะดันอากาศไม่ไปอยู่ อากาศไม่มีที่อยู่ดันเข้าดันเข้าดันเข้าแล้วก็เกิดจุดความแน่นดันขึ้นมาอย่างนี้ระดับน้ำสูงขึ้นสูงขึ้น ก็ ผลักดันปึ้ง ไล่น้ำย้อนกลับน้ำไม่มีที่อยู่วิ่งไปนู่นนะครับวิ่งไปนู่น ส่วนหนึ่งน้ำที่อยู่ใกล้ๆนี่ครับก็ปิด <laughs> ปิดลิ้นตรงนี้ลิ้นที่อยู่ตรงนี้ดันขึ้นไปใหม่น้ำก็ไปนี่นะครับเพราะว่าไปสู้ข้างบนกับอากาศก็ดันมา น้ำมาดันขึ้นมา อากาศกับน้ำมาสู้กันก็ไปตรงนี้นะครับ ไปที่สูงแค่นี้เองครับหลักการ ตะบันน้ำนะครับแต่ นะครับแต่นะ ต้องมีแรงโน้มถ่วงหรือแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ ดันน้ำเข้ามาตรงนี้ หลักการมีอยู่แค่นี้ครับตะบันน้ำนะครับ ง่ายๆนะครับลองทำดู นะครับลิ้นตรงนี้มี2แบบนะครับลิ้นที่เป็นเปิดปิดอย่างวินดี้ว่าเนี่ยวิน อันนี้คือปิดปังเปิด ปังน้ำกระชอกไปละ ปังน้ำกระชอกไปละอย่างเงี้ย อีกอย่างหนึ่งคือเขาจะทำเป็นอย่างนี้นะครับ ทำเป็นกลมๆแล้วก็ มา เจาะรู แล้วมันยกขึ้นยกลงอยู่ตรงเนี้ยน้ำเปิดปิดเปิดปิดอยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ข้างๆก็เจาะน็อตนะครับเจาะน็อต ลิ้นมีสองแบบลิ้นแบบกลมๆกับลิ้นแบบเปิดปิดยกขึ้นยกลงอย่างเงี้ยอย่างที่เป็น ทองเหลืองที่เขาขายตามร้าน ก่อสร้างร้านในทั่วไปเนี่ยครับเปิดปิดเปิดปิดอย่างเงี้ยครับให้น้ำมันไปทางเดียวนั่นเอง ไอ้วาล์วสองตัวเนี่ยไอ้วาล์วลิ้นเปิดปิดเนี่ย ก็ตัวเดียวกันนะแต่ว่า ไขว้หัวไขว้หางนั่นเองให้น้ำลงทางนี้ให้น้ำขึ้นทางนู้นนะ กลับหัวกลับหางเท่านั้นเองครับไม่ยากครับลองต่อดูนะครับ อันนี้ ก็ อาศัยหาวิธีที่คิดจะทำก็เห็นเขาทำในบ่อน้ำนะครับบ่อน้ำเนี่ยยังต้องไปอาศัยปั๊มนะครับปั๊มจากพลังงานได้ไฟฟ้าจาก ได้ไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์นะจากแผงโซลาร์เซลล์นะวินดี้ยังมองว่าเอาแรงโน้มถ่วงอ่ะ อย่างวินดี้ไปว่ายน้ำนะ <coughs> นี่ไปว่ายน้ำเนี่ย คนเราจะให้จมน้ำเนี่ยไม่จมง่ายๆนะครับ ทำยังไงจะให้จมต้องเอาอะไรมาถ่วงนะครับดูนักประดาน้ำเนี่ย จะลงสู่ใต้ ก้นบึงก้นแม่น้ำเนี่ยต้องหาเหล็กหาอะไรมาถ่วง มันไม่จมนะครับ นั่นแหละแรงโน้มถ่วงแรงบีบเข้าจากด้านข้างนะครับ ที่น้ำจะเข้าตรงนี้นะครับ ถ้าใครดูคลิปของไม่ดีแล้วก็ลองเอาไปทำดูนะคุถังนะครับคุถัง ใหญ่ๆนะครับคุถังใหญ่ๆคุถังใหญ่ๆนะครับ อ๋อ นี่ระดับน้ำนะครับระดับน้ำในบ่อ นะครับ ระดับน้ำในบ่อ กดใช้อะไรไปถ่วงลง ถ่วงให้ลอยอยู่กลางน้ำนะครับ เอาหินก็ได้เป็นก้อนใหญ่ๆถ่วงลงไป ให้ระดับน้ำอยู่แค่นี้ แรงกดจะด้านข้างเนี่ยครับแรงกดจากด้านข้างรอบคูถังเนี่ย มันจะเอาน้ำเข้าไปตรงนี้นะครับน้ำเข้าไปตรงนี้ นะครับ คราวนี้ตะบันอยู่กลางน้ำเลยครับ ไอแรงกดเนี่ยแรงกดแรงผลัก จากด้านนอกเนี่ยมันจะเอาน้ำเข้าตรงเนี้ยลองดูไปต่อยอดจากวินดี้นะ <laughs> วินดี้คิดขึ้นมาเองนะครับถ้าใครที่ดูคลิปมายังไม่เห็นของใครคิดอย่างนี้นะครับ วินดี้ก็คิดไปนะครับนั่งดูก็คิดไปด้วยเอ๊ะทำไมเขาต้องเอา พลังงาน มาปั่นน้ำเข้าท่อตรงเนี้ย มันต้องไปซื้อแผงโซล่าต้องไปซื้อมอเตอร์นะครับ เอาไอ้แรงกดจากด้านข้างเนี่ยแรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยกดลงไปเนี่ย ยิ่งกดลึกๆในน้ำมันจะยิ่งเข้าแรงนะ กดลงไปลึกๆกดในอันนี้ระดับน้ำในบ่อนะ กดลึกๆลงไปเนี่ย กดลึกๆลงไปเนี่ยแรงดันจากด้านข้างมันจะเข้ามาท่อตรงนี้แรงนะ แล้วมันก็ตะบันอยู่กลางน้ำนะครับ ดีไม่ดีจะสร้างน้ำพุอยู่กลางน้ำด้วยการตะบันเนี่ยนะครับ <laughs> พลังงานไม่มีหมดสิ้นนะครับเนี่ยพลังงานไม่มีหมดสิ้นนะครับน้ำพุเนี่ยไม่ต้องไปใช้ไฟฟ้าให้เปลืองนะครับ ลองเอาความคิดวินดี้ไปต่อยอดนะครับ น้ำที่มาจากด้านข้างนี้มันอยากจะเข้าไปข้างในเนี่ยแรงดันมหาศาลนะครับ ลองดูนะครับ ถ้ากลัวว่าเอ้ยน้ำพุนะมันจะไปไหนวะเนี่ยมันจะเข้าข้างบนเนี่ยมันจะกลัวมันจะเข้าก็ปิดสิครับปิดด้านบน แรงดันเข้ามานะ แรงดันเข้ามา ปิดไม่ให้มันลงมาข้างบนอย่างเดียวท่อนี่ แรงดันน้ำจะเอาไปใช้ที่ไหนก็ออกด้านข้าง นะครับ ไม่ให้น้ำมันแรงดันที่มันอยากจะเข้ามันก็อยากจะเข้านะแรงกดจากข้างๆเนี่ย โอเคนะครับขอบคุณมากครับที่ตามชม ความคิดรวบยอดที่สรุปจากการเรียนรู้จาก YouTube นะครับจากคนท่านอื่น ที่ทำเรื่องตะบันน้ำนะครับ โอเคนะครับก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาศัยแรงโน้มถ่วงแล้วก็อาศัยแรงกดอากาศ กับน้ำนะมันผลักดันสู้กันแล้วก็ลิ้นไอ้ที่ตรงเนี้ยเหมือนลิ้นหัวใจเนี่ยไอ้ที่ปั๊มน้ำในวิธีซื้อ น้ำถังใหญ่ๆมาแล้วก็ที่บีบน้ำปั๊บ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 เนี่ย ไปดูนะครับลิ้น เขาใช้ลิ้นหลักการลิ้น ไปไม่กลับเลยเนี่ย <laughs> ไปไม่กลับบีบปุ๊บน้ำไป ไอ้ตัวบีบเนี่ยเป็นตัว ดูด ไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวดูดน้ำนั่นเอง ลองไปดูนะไอ้ตัวนี้เดี๋ยววินดี้จะมาให้ดูนะ วินดี้มีอยู่หลักการเดียวกันนะครับ ไม่มีอะไรมากมายเลย ดูนะครับ ไอ้ตะบันน้ำเนี่ยมันจะยุ่งยากอะไรหนามันไม่ยุ่งยากนะครับเนี่ย เอาด้านนี้นะจุ่มลงในถังเนี่ย น้ำวิ่งขึ้นมานี่วิ่งขึ้นมานี่วิ่งขึ้นมานี่ อันนี้ก็เป็น เอเวอย่างที่ว่าเนี่ยนะ บีบปุ๊บบีบปุ๊บบีบพอปล่อยปุ๊บเกิดอะไรขึ้น ปล่อยปุ๊บมันดูดนะครับมันดูดน้ำปล่อยปุ๊บมันดูดน้ำนะครับ ดูดน้ำดูดน้ำนะครับดูดน้ำ ดูดน้ำมาไว้ตรงนี้นะครับ ดูดน้ำ ดูดน้ำไว้ตรงนี้ รอบแรกแล้วนะครับ จังหวะที่สองมันมีลิ้นอยู่ในนี้นะ ให้ลิ้นขึ้นอย่างเดียวนะครับตรงนี้ลิ้นขึ้นอย่างเดียว จังหวะที่สองบีบอีกทีหนึ่งครับ บีบทีหนึ่งปีนี้ลิ้นตรงนี้ปิดนะครับลิ้นตรงนี้ปิดปิดปุ๊บ พอบีบปุ๊บ ตรงนี้ก็มีลิ้นครับ มีสองลิ้น ลิ้นอันนี้ลิ้นเปิดครับบีบปุ๊บลิ้นเปิดน้ำไปทางเดียวครับ น้ำไปทางเดียว ปล่อยปุ๊บเกิดอะไรขึ้นปล่อยปุ๊บปล่อยปุ๊บมันบีบแล้วนะปล่อยนะปล่อยปุ๊บ ลิ้นนี้เปิดครับ ลิ้นตรงนี้เปิดครับเปิดน้ำขึ้นครับขึ้นมาอยู่ตรงนี้ครับ บีบปุ๊บ บีบปุ๊บเกิดอะไรขึ้น ลิ้นตัวนี้ปิดน้ำไม่มีที่ไปนะครับมาตรงนี้ลิ้นตัวนี้เปิดครับ จังหวะบีบนะครับน้ำตัวนี้ลิ้นตัวนี้เปิดน้ำวิ่งไปนี่ครับ ก็อยู่อย่างนี้นะครับเปิดปิดบีบบีบบีบอยู่อย่างเงี้ย หลักการเดียวกันครับ หลักการเดียวกันสำคัญตรงนี้ จะต้องไม่มีอากาศเข้านะหมายถึงว่าต้องไม่รั่วนะครับ อากาศมีอยู่เท่านี้ก็ให้มันเนี่ยดูน้ำมาน้ำวิ่งขึ้นไปปุ๊บ จังหวะไม่ใช่จังหวะปล่อยน้ำวิ่งจืดขึ้นมาบีบปุ๊บน้ำวิ่งฟูดไปนู่น อันนี้เปิดอันนี้ปิดบีบนะปิดปุ๊บน้ำไม่มี บีบปุ๊บน้ำอันนี้ปิดน้ำไปไม่ได้นะครับแต่ตรงนี้เปิด ไปนู่นแล้ว ปล่อยปุ๊บ น้ำวิ่งขึ้นมาน้ำวิ่งขึ้นไป อันนี้เปิดน้ำวิ่งขึ้นมาปุ๊บอยู่ตรงนี้ บีบปุ๊บอันนี้ปิดแต่อันนี้เปิด น้ำเข้าไปเนี่ย ง่ายไหมครับหลักการ ไม่ต่างกันเลย อาจจะต่างกันอยู่ตรงที่ว่า แรงกดอากาศ <laughs> ก็ไม่ต่างกันแล้วแรงกดอากาศเนี่ยมันมีอากาศกับน้ำสู้กันอยู่ตรงนี้เหมือนกันเลย ตรงนี้จะต้องปิดให้แน่นนะครับเนี่ย หลักการเอาน้ำออกจาก น้ำขวดใหญ่นะครับเนี่ย ต้องปิดให้สนิทครับ เมื่อไหลรั่ว ไม่มีสุญญากาศไม่เกิดควบแน่นก็น้ำไม่ขึ้นไม่ลงนะครับโอเคครับขอบคุณมากสวัสดีครับที่ติดตามชมมาตลอดสวัสดีครับ
ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์หรือกดยกนิ้วโป้ง กดแชร์เพื่อแบ่งปันให้เพื่อนๆของท่านนะครับ และกด Subscribe หรือติดตาม พร้อมกับกดสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งให้ท่านทราบเมื่อวินดี้มีคลิปใหม่ ขอบคุณมากครับ